สวัสดีครับเพื่อกลับมาพบกับแกะกล่องเช็คของกันอีกแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนะครับ ผมไม่คิดว่ามันเป็นกระเป๋าด้วยซ้ำผมก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันออกแบบมาทำไมแบบนี้ ผมคิดว่าทุกครั้งที่ผมจับผมน่าจะต้องใส่ถุงมือ เพราะว่าผมกลัวมันเป็นรอยนะครับ เสียดายมากๆจริงๆ เพราะว่ามันสวยมากๆ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง เราไปดูพร้อมกันเลยครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah.
เอาละครับเราจะมา unbox พร้อมกันนะครับ อันนี้คือกล่องของมัน กล่องของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นไซส์ประมาณนี้ ถ้าเทียบก็คือไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมาก เชื่อไหมตอนแรกที่ผมเห็นน่ะ ผมไม่คิดว่ามันเป็นกระเป๋า ผมนึกว่าทำไม Louis Vuitton มันต้องทำถังสีออกมาด้วย ซึ่งดีไซน์ของมันมันคือถังสีจริงๆฮะ จะสังเกตตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่เท่าที่เห็นคือมันเงาและสวยมาก แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะทำด้วยหนังของ Louis Vuitton เลย แล้วก็ ตัวดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยในด้านบนนะครับจะเป็นฝาแบบนี้คล้ายๆกับตัวปิดกระป๋องสี ซึ่งมันสามารถเปิดได้แบบนี้ มันจะเป็นแม่เหล็ก ออกแรงดึงนิดนึง ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นหนังกลับ ซึ่ง โหยบอกได้ว่าหอมหอมจริงหอมมาก ซึ่งต้องบอกว่าสัมผัสของหนังอ่ะค่อนข้างนิ่ม แล้วก็ดู แข็งแรง เป็นความนิ่มที่ดูแข็งแรงงงไหมคือผมบอกได้เลยว่าเวลาคุณถืออะไรแบบนี้ไปอ่ะไปเดินสยามหรืออะไรถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับถือแบบนี้ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึงนะ เป็นแบบชิคๆใส่เสื้อสีส้มหรือแต่งตัวแนวแบบโทนสีสดใสหรืออาจจะเป็นโทนขาว ซึ่งเวลาถือกับกระเป๋าอันนี้ มันค่อนข้างเด่นนะ ผมเชื่อว่าเวลาคุณถือไปห้างหรืออะไรคนมองคุณแน่นอน ไม่ใช่แค่แปลกอย่างเดียวมันสวยด้วย ในส่วนรายละเอียดตรงด้านข้างพวกนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ที่เป็นดอกไม้ของ Louis Vuitton หมดเลย น่าจะเรียกว่าดอกไม้เนาะผมไม่แน่ใจ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีดอกไม้กับตาโลโก้ Louis Vuitton ในส่วนด้านในนะครับไอ้เรื่องของสายสีขาวตรงนี้มันเป็นสายที่ปรับได้และกลิ่นหนังมันหอมมากจริงๆ และกระเป๋าใบนี้นะครับ นอกจากที่จะเอามาถือเท่ๆ สามารถเอาใส่สายมาเป็นสาย cross body ได้ ซึ่งเวลาถือก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบสายแฟชั่นนะครับ แล้วมองว่ามันสวยมันเป็นเอกลักษณ์ที่ดี ผมมองว่าคุณไม่ควรพลาดไอ้ถังนี้จริงๆ ซึ่งจำนวนผมคิดว่ามันผลิตมาไม่ได้เยอะ แล้วความเท่และความ hype ของมันเนี่ยสามารถใส่กับเสื้อผ้าสาย street ได้ทุกแบบเลย หรือจะใส่ hoodie แบบนี้ก็ได้ มันเป็น feel เหมือนช่างสีดี ผมว่ามันก็เท่ดีนะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับ แล้วก็อยากมีไว้ครอบครองนะครับ สามารถไปหาได้จากพ่อค้า resale หรือจริงๆ ลองเข้าไปที่ช็อป Louis Vuitton ผมว่าก็น่าจะพอมีลองไปติดต่อถามเขาไว้ดูก็ได้สำหรับใครที่สู้ราคาไหวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นคนนำแฟชั่นนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบนำเทรนด์อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องซื้อใบนี้ เพราะผมมองว่ามันค่อนข้างเป็นแฟชั่นที่เท่และก็สมราคาจริงๆ ผมบอกได้เลยว่า คุ้ม <laughs> เอาละครับก็จบลงประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพจแกะกล่องเช็คของกันด้วย เผื่อว่าในอนาคตจะมีรีวิวอะไรดีๆ หรือว่ามีสอนจุดเช็คแท้ปลอมกันอีก หรือเผื่อว่าถ้าในอนาคตผมมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องเสื้อผ้า ผมก็จะมาอัปเดตเผื่อด้วยนะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ